รถไฟฟ้าขบวนแรกของเอธิโอเปีย เส้นทางเอธิโอเปียจิบูติ ตัวอย่างล่าสุดของความร่วมมือชิโนแอฟริกันก็คือ ทางรถไฟจีนสร้าง เส้นทางเอธิโอเปียจิบูติ ที่เปิดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันพุธ ทางรถไฟยาว เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเนี้ย เชื่อมโยงท่าเรือเรดซีของจิบูติ ไปยังแอดดิสบาบาเมืองหลวงของเอธิโอเปีย นี่เป็นรถไฟฟ้าขบวนแรกของแอฟริกา ทั้งยังขับเคลื่อนโดยสายไฟเหนือศีรษะ รถไฟขบวนนี้สามารถเดินทางที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะช้ากว่ารถไฟความเร็วสูงขบวนอื่นๆในโลก แต่คาดว่ามันจะสามารถลดระยะเวลาการเดินทางที่เคยนาน เจ็ด วัน ให้เหลือเพียงแค่ สิบ ชั่วโมงเท่านั้น โดยสมาคมบริษัทสัญชาติจีนจะเป็นผู้จัดการดูแลนานราว หก ปี จนกว่าชาวเอธิโอเปียจะสามารถดูแลการรถไฟเองได้ ทั้งนี้จุดประสงค์ก็เพื่อสร้างงานเพิ่มให้กับเอธิโอเปียแล้วก็จิบูติ